จังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบงบประมาณสนับสนุนการจัดงานให้กับประธานใน เพื่อเข้าสู่พิธีการเปิดงานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาลเบญจศรีวงศ์ที่เคารพ ในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ด ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้ ด้วยวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมกันจัดงานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดขึ้น ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชาโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป สอง เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำบุญในงานประเพณีเข้าพรรษา สาม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการประมาณตนเป็นณบริเวณศาลเกียรติกร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด กิจกรรมสำคัญประกอบไปด้วยการสาธิตการแกะสลักเทียนการประกวดขบวนดำเนินการจัดงานได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนสมควรได้รับการขอบพระคุณดังนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดสนับสนุนงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนบาท สถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐเอกชนชมรมห้างร้านได้ร่วมแรงร่วมใจบริจาคทรัพย์เพื่อจัดขบวนแห่เทียนได้อย่างยิ่งใหญ่สวยงาม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวเปิดงานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมขบวนแห่เทียนพรรษาของคุ้มวัดต่างๆและร่วมหล่อเทียนพรรษาในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ประธานท่านผู้มีเกียรติและก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการจัดงานประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ก่อนอื่นต้องขอแสดงความชื่นชมได้ร่วมมือกัน กับภาคการศึกษาทุกภาคส่วน ผลพลอยได้ก็คือเรื่องการท่องเที่ยว ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ หลักการของการจัดงานเหล่านี้ถ้าพูดในว่าการจัดงานดีๆ
และจากนี้นะครับจะได้เรียนเชิญทุกท่านได้
แต่รูปแบบของพิธีการประเพณี แต่คงจะทางนี้ไว้ไม่เปลี่ยนแปลง จึงได้กำหนดชื่อของงานว่า สืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดให้ปรากฏแต่ก่อนขบวนเทียนพรรษา
มีหมอลำหมอแคนพร้อม
กับสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ในขบวน นำโดยวงโยธวาทิตของโรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง ในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งเป็น ความหวังหนึ่ง ของเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ อันสง่างามและ ได้รับอาจารย์ ผู้บริหาร นักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง ที่อยู่อย่างสิริมงคล สุเทพบุตรผู้งดงามดุจฟ้าทอง อย่างพระราศีเทพมาลัยและโชคลาภทรงประทานเพื่อ
บุญกุศลใดนะครับ ที่ทำแล้วมีความสุข ก็จะเป็น
มาช่างภาพช่างภาพก็มา
ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านประมวลจันจำนง ท่านได้นำเอาประเพณีแห่เทียนพรรษาของพวกเรา ไปจัดที่อุบลราชธานี นะครับก็ได้กลายเป็นประเพณีประจำจังหวัด
ที่สองจากผ่านเข้าสู่บริเวณการจัดงานครับ ก็คือพี่น้องวัดกลางมิ่งเมืองนะครับ มีหน่วยงานที่สนับสนุนก็คือโรงเรียนพระพุทธเทียนพรรษาของพี่น้องจากวัดกลางมิ่งเมืองแล้วตามด้วยขบวนรำถวายเทียน พุทธโอวาทที่พระองค์ได้ตรัสว่า คนที่จะดีที่จะเลิศนั้นจะต้องทำดีเป็นชั่วและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น ที่จะ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะครับได้ร่วมสืบสานการทำบุญ ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการน้อมนำพุทธศาสนาโดยเอาเยาวชนตัวเล็กๆนะครับนะครับได้รู้จักเข้าวัดและก็ทำบุญถวายเทียนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ครับคุณน้องลูกๆทุกคนนะครับมีความตั้งใจก็ได้ มาร่วมในขบวนนะครับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้ก็อากาศดีนะครับฝนฟ้าไม่ตกนะครับ
วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพวกเราชาวร้อยเอ็ดครับ
ได้แสดงออกซึ่งความเป็นศิลปะวัฒนธรรม นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เกิดความมั่นคงของชาติ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ เป็นเยาวชน เด็กเล็ก เป็นความสมัครสมานสามัคคีที่เกิดขึ้นของคนในชาติ
นี่ก็เป็น พี่น้องจากวัดกลางมิ่งเมือง